These are photos of an island in the South Pacific.
ที่ นี่คือเกาะกะโหลก มันมีสัตว์ประหลาดบางสิ่งอยู่ที่นั่น
We use explosives to shake
ฉันชอบทิ้งระเบิดนะ และแต่ว่าที่นี่มันมีรังสีแปลกๆด้วย ฉันก็ว่างั้นนะ
Scientific instrument.
มันยังชอบกันอยู่ใช่ไหมว่าที่ทิ้งระเบิด จะไปงานกันอย่างสันติสุข น่าจะมังลินใช่ไหมนะ เฮ้ย ตัวอะไรน่ะ สัตว์ประหลาดมีจริง
You knew that thing was out here?
เหมือนที่ก็อดซิลล่ามันบุกที่นั่นไง
If you want to make
ผมรู้ว่าคุณเจ็บปวด คุณเสียลูกน้องไปหลายคน พวกคุณอยากจะแก้แค้น แต่ฉันจะระเบิดหัวนาย พอพันล้านปีมีจริง ฉันว่านะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
Your friend there.
เอาปืนลง
What the hell
เจ้านั่นมันตัวอะไรน่ะ จะถามนาย
That's Kong.
เขาคือคอง เขาเป็นราชาที่ดี
Kong's pretty good, King.
คุณคงไม่ชอบหรอกว่าที่ไม่มีคนเข้าบ้านแล้วไม่เคาะประตูคุณ
Someone's house and start dropping bombs unless you're picking a fight.
แต่ว่าพวกคุณ
Kong's god on the island.
ทำผิดกฎของเขา เขาเป็นตัวอันตรายเหมือนกัน
I call him
แต่พวกเรา
Why?
ไม่รักเขา
Never said that name out loud before. It sounds stupid now that
เราต้องแสดงว่า
Whatever you want.
เราต้องทำ เรา ไม่ควร มาที่นี่ เลย คง
It's a good group of boys. We're all gonna die together out
เฮ้ย นายชอบกันใช่ไหมน่ะ ฉันก็ชอบนะที่เนี่ย 2017